สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ นี่ก็จะเป็นการสิ้นสุดการรอคอยอย่าง skin KAG-6 ครับ skin Dynamite ที่กำลังจะเข้ามาเป็น skin ระดับ Eternal นั่นเองครับ เป็น skin ระดับ Eternal ช่วงแรกๆของเกมนี้เลยครับ หลายๆคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ยก็เลยอาจจะไม่ทันในส่วนของ skin นี้ไปนะครับ แต่ว่าเราจะได้ครอบครองกันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับ skin ระดับ Eternal เนี่ยจะเป็น skin ที่ระดับสูงสุดเลยนะครับของเกมนี้ แล้วก็แน่นอนว่าการใช้ทองในการสุ่มเนี่ยก็จะเยอะเช่นกันนะครับ จะเป็นการสุ่มแบบใช้คริสตัลนะครับปลดล็อกไปเป็นทีละขั้นทีละขั้นนะก็จะมีทั้งหมด 5 ขั้นนั่นเองครับ ใครที่ยังไม่ได้เตรียมทองไว้แล้วมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมก็ต้องขอแนะนำนี่เลยครับ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกงไม่โยนไม่คามุยและที่สำคัญเลยนะครับจดทะเบียนบริษัทเชื่อถือได้ปลอดภัย 100%สนใจเติมเกมทักที่ Facebook Junebiko ช็อปหรือ add Line Junebiko ช็อปได้เลยครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับเห็นเรียกร้องกันว่าขอให้ถ่ายมืออีกครั้งได้ไหมครับอยากเห็นนิ้วเวลาเล่นหรือว่าการกดเนี่ยกดยังไงบ้างใช่ไหมครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยผมเนี่ยเล่นในมือถือนะครับไม่ได้เล่นในคอมแต่ว่าผมเนี่ยเปิดปุ่มต่างๆเนี่ยไว้จางมากๆเลยก็เลยอาจจะเหมือนเล่นในคอมนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยครับผมก็จะได้ทำการอัดถ่ายมือให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วครับก่อนเราจะไปเริ่มกันนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนแต่งตัว KAG-6 สูตรการแต่งที่ผมใช้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นสูตรที่นิ่งที่สุดผมเคยลองแต่งสูตรอื่นแล้วนะครับผมรู้สึกว่าสูตรนิ่งเนี่ยมันแจ่มมากๆเลยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับมาครับชิ้นแรกเนี่ยผมจะแต่งใช้ปากกระบอกปืนลด recoil นั่นเองครับผมรู้สึกว่ามันนิ่งมากเลยนะอันนี้คือนิ่งเลยถ้าเป็นตัวเก็บเสียงเนี่ย damage จะดีกว่านั่นเองครับในส่วนของลำกล้องครับผมก็จะใช้เป็นตัวสุดท้ายบอกเลยว่า KAG-6 เนี่ยแต่งง่ายมากนะแต่ว่าถ้าเราแต่งผิดเนี่ยปืนมันจะเล่นยากเลยแล้วก็ไอตัวด้ามจับเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวเพิ่มความยาวเน้นนิ่งครับ scope ผมจะไม่ค่อยได้ใส่นะเพราะว่าผมเนี่ยเล่นแบบเล็กแล้วก็พานท้ายชิ้นสุดท้ายได้เลยครับแต่งง่ายมากเห็นไหมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัว magazine เหมือนเดิมครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้สุดนี่ก็จะเป็นสูตรการแต่งของผมนั่นเองครับเตรียมไว้พร้อมเลยครับเพราะว่าเดี๋ยว skin ใหม่ของจะบอก skin ใหม่ก็ไม่ได้เนอะมันก็คือ skin เก่าที่เพิ่งเข้ามาเอาละครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นสูตรการแต่งที่ผมใช้ในคลิปนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยผมคิดว่าการกลับมาในรอบนี้ไม่มั่นใจว่าราคาจะแรงเหมือนรอบก่อนๆหรือเปล่าแต่ไม่แน่นะครับการกลับมาในครั้งนี้อาจจะมีการใช้ทองที่ถูกลงนั่นเองครับ มาเอานี่ไงแล้วผมได้แล้ว KAG-6 <laughs> วันนี้จะมาเล่น KAG-6 ให้ดูนะครับ จะมาเล่นหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลยเหมือนผมนี่เสียงบนหัวเรานะครับ วิ MP9 จัดมา ข้างหน้าเนี่ย เรียบร้อย
Reloading.
เหมือนมีเสียงข้างหลังผมเลยอะ ห้องนี้ปะ เสียงชุบ
Spotted.
นี่ไงซ้ำเลย สายมือ เดี๋ยวนะ
Spotted.
อุ้ย เออ เอ้ย เดี๋ยวสิโอ้โหแล้วเขาก็สุดหมดพอดีเลย เกิดใหม่ชุบตัวเอง เดี๋ยวนะเอาตรงไหนเนี่ย ซ้ายมือ อีกตัวนึง นี่ไงโอ้โห ผมไม่กล้าหยิบ KAG-6 เลยนะ เดี๋ยวมีเสียง ข้างหลังอีกแล้ว
Double kill.
ไหนวะเนี่ย เรียบร้อยหัวเน้นๆนะ <laughs> ไม่กล้าหยิบ KAG-6 มาใช้เลยนะฮะเอ้ย ตรงเพื่อนปะเนี่ย ลาดเลย เต็มเลยนะครับเมื่อกี้ทุกคนถ้าเสียงผมเบาเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะเพราะว่าผมตั้งไมค์ค่อนข้างห่างเลยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวขอลองดูก่อน ใช่ปะ นี่ไงได้ยินนะครับ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวเกิดใหม่นะ เหมือนว่าเราจะยิงเขาไปแล้วด้วยนะครับ ฝั่งไหน ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้ เสียงเท้าเลยนะเมื่อกี้ หรือผมได้ยินผิด เฮ้ย เป็นไงนิ่งจัดผมบอกเลย สูตรนี้คือนิ่งมากนะครับ ไปทุกคนเปิดสักราช ข้างล่างอันเนี้ย
Luna, you've got this.
ทีเดียว ซ้ำเลยแต่ว่าเมื่อกี้ผมเหลืออีกตัวหนึ่งนะที่ผมยังไม่ได้ยิงอ่ะ มาแล้วปะ ไปไหนจ๊ะ สวยมีเสียงมาทางด้านขวาด้วยนะข้างบน มาผมขึ้นเลย อยู่ไหนวะเสียงมันอยู่ทางด้านขวานะครับ ไปลงเลย ผมว่าในนี้แหละเนี่ย อยู่นี่ครับซ้ำเลย ตัวด้านบนผมไม่กล้าวัดสุดกับเขานะผมหาเขาไม่เจอ เดี๋ยว UAV เลยครับ ข้างล่างเนี่ยเพื่อนโดนแล้ว นิดเดียว อีกตัว โอ้โหยิงไม่โดนเลยอ่ะ ยังได้อยู่เอ้ยผมว่าเขาชุบใช่ไหม เนี่ยเห็นหัวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอีกตัวนึง นะแล้วชุบจริงด้วยมาเดี๋ยวเราชุบเพื่อนก่อนอุ๊ย แย่ละแย่ละ <laughs> ไปแล้วจู
Using bandage.
มันไม่ทันจริงนะคือถ้ามันนอกวงใช่ป่ะถ้าเราชุบอะเพื่อนก็น็อกอยู่ดีเวลาเพื่อนเกิดมาแต่ว่าเราก็จะโหลดเอาแล้วก็ชุบเขา ประมาณนี้ UAV ด้วยเลย ข้างหน้าเราเลยเนี่ยอย่างน้อยก็ให้เพื่อนเกิดมามีปืนเล่นนะครับ ข้างบนปะเฮ้ย ข้างล่าง
Enemy spotted.
เพื่อนไม่เอาปืนด้วยเนี่ยอุตส่าห์เรียกโหลดเอาให้เขานะครับ แต่ว่าตังเราเยอะอยู่แล้วจัดอีกทีหนึ่ง UAV เลยฮะ ก็อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย ไปอะรอไม่ไหวแล้วเราต้องสโมกไปผมว่าเขาเห็นนะผมไม่กล้าวิ่งไปมา นี่แหละจังหวะนี้นะครับ หรือว่าเขาไม่เห็นทำไมเขาไม่โผล่มา มาไหม ไปอะ โอ้
Spotted.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไม่ไหวอะเนี่ยหนีก่อน ไม่ไหวแล้ว
Reloading.
หมา เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะบนหัว โอ้โห แห้งแน่
Reloading.
หมาอ้อมเลยครับ
Enemy spotted.
อยู่นี่จ้าอีกตัวนึง มาดิแล้วมันไหวไง
Reloading.
อุ๊ย
I'm in trouble.
โอ้ย <laughs> ชุบตัวเองแล้วมั้งเนี่ย ข้างบน ไปไหนจ้าโอ้โหแล้วผมไหว
Ultra kill! Enemy spotted.
อีกตัวหนึ่ง ฟัน เอาแล้วยังไม่หมด สามให้หมดเลยฮะโอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> ชุบตัวเอง
Spotted.
ไปฮะชาร์จเลย
I'm in trouble.
นี่ไง นี่ไงโอ้โหแล้วจบเลยตัวสุดท้าย <laughs> ไม่อยากจะเชื่อโอ้ โอเคสวยๆเลยโอ้โหผมเมื่อยเลยนะตาเนี้ยโอเคครับทุกคนก็ไปลองเล่นกันดูนะครับสู่การแต่งนิ่งแบบนี้บอกเลยว่านิ่งจัดๆครับก็ไปลองเล่นกันดูนะครับเตรียมให้พร้อมนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย